ให้เป็นเส้นตรงเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวทั้งหมดข้างหน้า ให้ตรงกัน เข้าแถวเข้า ให้เป็นเส้นตรงเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวให้เข้าแถว
ของกัน พระบุรุษไทยทั้งหมดแถวตรง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบ
กราบ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
กราบ
กราบ
สุปฏิปันโน ด้วยกันทั้งหมดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มี
โชคชัยสวัสดีค่ะ โชคชัยสวัสดีครับ
เรียนท่านผู้ปกครอง คณะครูนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ทุกคน กับผมนายอุดมปัญจมูลผู้อำนวยการโรงเรียนโชคชัยรังสิต ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านสู่กิจกรรม Open House ปีการศึกษา 2566 ภาคเรียนที่ 1 ของโรงเรียนโชคชัยรังสิต ซึ่งกิจกรรมนี้เราจัดขึ้นเพื่อเป็นการประเมินศักยภาพนักเรียนทางด้านอารมณ์สังคม และสติปัญญา วันนี้ก็จะมีกิจกรรมการแสดงของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ซึ่งกิจกรรม Open House ของโรงเรียนโชคชัยรังสิตในระดับชั้นอนุบาลเราจัด ทั้งหมด 4 วัน ซึ่งหลังจากกิจกรรมเสร็จสิ้น ผู้ปกครองทุกระดับชั้น ในระดับชั้นอนุบาล 2 จะได้พบกับครูประจำชั้นครูกู้ชั้น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และได้ซักถาม ข้อปัญหาและก็ ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ที่เราจะได้ร่วมกันช่วยพัฒนาเด็กของเราให้ สมบูรณ์แล้วก็เติมเต็มทางด้านอารมณ์สังคมและก็สติปัญญา
เป็นร่มโพร่มไทรของลูกๆนะครับลูกก็จะเป็นแก้วตาดวงใจของคุณพ่อคุณแม่ตลอดไปขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปเป็นการแสดงของมัธยมระดับชั้น EK2 /1 and EK2/2 มาในชุดการแสดง Fire Dance Show นะคะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมการแสดง Fire Dance Show ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขออนุญาตจัดพื้นที่สักครู่นะคะ โอ้โห สวยทุกคนเลยค่ะ
เฮ ฮา จากนานนานแล้วพอเวลา เย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงไปตามคันนา
ดึกดันรำคาญรวงข้าวออกเมื่อแรงทำงานโอ้ยตอนเด็กเป็นตาหน้าชื่นบานฤดูกาลแสนบานสวรรค์บ้านเรา ลา ลาลา ลา ลาลาลา น้ำใจบ้านป่าข้าวน้ำซ้ำปลาหามาก็แบ่งปัน มีความลาลา
จบแล้วค่ะออนซัน
แต่น้องคนดี ก็เห็นใจ อยู่ที่วางยากจน คนบ่ มี
จบแล้วค่ะสาวแหลก จบแล้วค่ะโอ้โหบางกอกของเราจังเลยนะคะวันนี้เจอพี่ขาวกับทองกวานะคะ ไปบางกอกแล้วนะคะ กลับมาแล้วค่ะลูกกลับมาใส่อะไร ที่เราคุยกันไม่ได้นะคะ ขออนุญาตนอกรอบก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ พร้อมแล้วนะแค่
One, two, three. Good morning.
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆหันกลับมาหา teacher ทางนี้เดี๋ยวเราทำกิจกรรมกับ teacher ก่อนนะคะ
The English teacher in EK2/1. Today,
เอา teacher ปิ๊บ <laughs> สวัสดีค่ะ ครูปิ๊บนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นของเด็กๆนะคะ แล้วก็สอนวิชาการไทยทุกวิชาค่ะ ปาล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูปาล์มนะคะ เป็นครูผู้ชั้นที่ EK2/1
You. What color is this? It's pink. Blue? What color is it? And say, my name is.
My name is.
And your name, okay?
ปิ๊บ
Okay, so we will start with...
โอเค
Very good. Oh. Yes. I'm fine.
I'm fine.
I'm fine.
Raining cloudy.
Very good, yes. So we can say, it's rainy.
It's raining.
It's rainy.
It's rainy.
And cloudy.
And cloudy.
And cloudy. Let's see what's in the box.
เด็กๆช่วยกันตอบด้วยนะลูกช่วยกันตอบด้วยนะคะ
Oh. What is it? What shape? We say circle.
ดีที่สุดแล้วเขาทำได้เท่านี้คือเขาเก่งแล้วเอาคนนี้ได้60อ่ะเขาก็เก่งในแบบ60ของเขา เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคะแนนคุณพ่อแม่ไม่ต้องดูเลยตรงนี้นะคะขอให้น้องมาโรงเรียนไม่ร้องไห้ เล่นกับเพื่อนมีความสุขจิ๋วจะเน้นให้เด็กมาโรงเรียนแล้วมีความสุขไม่ใช่ว่าร้องไห้ไม่อยากมาโรงเรียนนะคะ
เด็กๆนั่งระเบียบ เด็กๆนั่งระเบียบ
เป็นโต๊ะมีเก้าอี้หรือว่าเป็นโต๊ะ
โต๊ะตรงนี้เลยค่ะนั่งฝั่งนี้นั่งฝั่งนี้แล้วก็ตรงกลาง
แต่มีเก้าอี้
มีค่ะเก้าอี้อยู่ข้างหน้าหมู่บ้านเราลูกเรา
จากข้างบน นานๆครูก็ถึงจะลงมาส่งให้คุณพ่อคุณแม่ บางท่านก็ ขึ้นรถโรงเรียนมาเนาะก็ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันวันนี้ก็มีความยินดีมากๆเลยค่ะ
คุณครูคะเอาไปถ่ายยืนคู่คุณ
โอนครับโอนครับ
มาเด็กๆคุณครูเอกมาถ่ายรูปแล้วหันหน้ามาเร็วลูกของเล่นอย่าเพิ่งเล่นนะคะหันหน้ามาถ่ายรูปก่อนลูก